ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่โคนวยหัวนอตโคนอตแหละ นะกับเกมเผ็ดเพราะมีพริกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็ตัดมาที่ 30 นะครับ สกอร์ 40-25 โอ้ห่างกัน 10 กว่าตัวนะครับ แล้วก็ได้ป้อมเดียวฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนเราเสียไป 6 นะฮะ โหเรียกได้ว่าเสียเปรียบทั้งสกอร์แล้วก็บ้านนะครับผม สไลด์มาโดมโดม2สวยอยู่บอมเบียนันตีอ้าวแจมอ้าวได้ไป2ตีใบดวงตันเอ้ย สัตว์ลังปลอม มาดังเก้นโอ้โหนินจาตีโคตรแรงวะ ตีแรงเกิน กดตัวทองฮะ
ถอยไป
ตึงตึงโอ้โห
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
นินจาวิงบงวิงโบแล้วฮะ ยังไงครับลา โอ้โหสุดท้ายตายจนได้ครับบอมบาเดียน คือสู้ไม่ได้เลยนะครับโดนขึ้นอย่างเดียวเลยอะนะโดนดันรัวๆไปเราก็มีวิชแฮกมีด้วงนะครับผมมีกาดิโคนอนแล้วก็บอมบาเดียนเป็นค่ามีดังเก้นบัสมิธนินจานะครับ ไพโลแล้วก็อามาลา ลาก็ของแข็งโป๊ก
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
ไปนอต จะตายแล้วเพื่อน โอ้ย โอ้โหนินจาแยกร่างวิงโบ <laughs> แยกร่างวิงโบตัวทองโนโซนพีเคโอ้โห
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เต็มแล้วมั้งเนี่ยนะช่องเต็มไปแล้วนินจา ครึ่งชั่วโมงช่องเต็มไปแล้วครับผม ไม่มีโดมสู้ไม่ได้นะครับม้ารถม้าลำปางจึง ยังไงครับความลานก็แตกแล้ว
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
แตกแล้วครับผม โอ้โหเอามันยากว่ะ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
จึง ลุมคนนอสไลด์มาเยกเอาโหแม่งสวาปเปลี่ยนล่าง ดึงเชือกไปครับโคนอสโคนอสโคนโอ้โห ตีโคตรแรง บึบโอ้โหตายหมด
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โอ้ยจีจี โอ้ยไม่พลิกแล้วงี้ ยังไงฮะโอ้โหไพโลเค้กตีอ้าวสวยอยู่เฮ้ยดังเก้น ดังเก้นนะวินแฮกเก็บ2ครับเจอไพโลเสกสวนแล้วเอ้ยบาเลอีกทีนึงตีก่อนนินจา นินจา นี่โอ้โหตีคนอย่างเดียวเลยครับโอ
เฮ้ย้แผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยเฮ้ย
ยแตก 2 บาร์มีแน่ครับมีการหมดยอมแพ้ครับผม
กองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
อ่ะยอมดีครับ นะ เอาวาร์ปหนีไปแล้ว โอ้ยไม่ไหวนะครับ โอ้โหหา2ลูกนี่ไอ้ลา
โดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
มึงเอาแข่งไม่ไหนอะเพื่อน ให้ฟ้ากูคุ้มไหมนี่วิชแฮกบอก ไม่ให้โคนอสล่ะ วิชแฮก โง่จัด กูให้ฟ้าคุ้มไหมนี่อ๋อให้ใครวะให้ด้วงเหรอ น่า <laughs> จะให้ด้วงนะครับผม ตายเอ้ย ก็พอดีนี่ไงบอมบ์เดียนให้ต้องให้โคนอสอ่ะสวย วิสแฮกให้ด้วงนะครับ ให้ด้วงก่อนถูกแล้วนะมันน่าจะมีประโยชน์สุด มันแบบแมลงหมูนะ รถเกาะตันโดนหนี <laughs> เป็นสเต็ปอ๋อมันรถเกาะตันแล้วก็โดนหนีอย่างเดียวเลย มาโคนอสสไลด์มาโดมอ้าวสวยดิอย่างงี้โอ้ยดูมเฮ้ยดูมบิงเกอร์ดูมอ้าวหวานเจี๊ยบสวยอ้าวชาร์จหนึ่งมาดิ โอ้โหชาร์จสองครับผม
นี้สงสัยแม่งมี
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอก็ยอมฝืนใจตัวเอง <laughs> ถุยไม่เกี่ยว โอ้ยรี skill โดมเอาละมึงเอ้ย นะสองบาร์อยู่ดีอีกบาร์หนึ่งจะชนะแล้ว อยู่ดีโอ้โห โจรป่ามีปืนนะครับแถวบ้านเรียก ขำเลยนินจา คือแบบ เหมือนคนที่ไม่มีจะเสียแล้วอะอยู่ดีให้ทุนมันไปเล่นนะ <laughs> มันได้เล่นเลยทีนี้เรียกว่าโจรป่ามีปืน อย่างไงดังเก้นลอยจึง โอ้โห เอาไป let's go ได้สกอร์ครับผม37นาทีโคนอส15 kill นินจา19นะฮะอ๋อก็ประมาณนี้ พอมีดูมโอ้ยเฮ้ยก่อนมีดูมมันก็13 kill เองนะ มีดูมได้มา2 kill นี่ไง ไพโรจัดไป1ซิงเกิลนะครับไม่ตายนะครับผม แต่ถ้า2ซิงเกิลตายแน่นอน มี re skill แต่เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ ไม่ใช้วะเอาของเกิดพอดี โชว์อะไรก่อนดี กูให้ฟ้าคุ้มไหมนี่รถเกาะตันโดนหนีบอมบ์เดียนกับวิชแฮกลุมด่าด้วงกันใหญ่เลยนะ ด่าให้ฝั่งตรงข้ามฟังนะ ใจเย็นกูจะอิ่มแล้วกาดีบอก
ไว้อะไรกับการจาก
0 11 0 0 11แต่ละคน เอาละครับสไลด์หนีมาก่อนนะผม ตายแล้วอ่ะ0 12ไหม นับรอเลยกาดิ กาดิไปไหน เฮ้ยโอ้โหกาดิ กาดิโอ้ย เรียบร้อยครับตายหมด3 2 3ตัว มาดวงเกิดมาแล้ว ดวงออกเสกเว้ย กูหนีแล้วไม่ทันโอ้ยปล่อยเมาส์เลยเพื่อนโดนงานนะ โหนอนครับรอโดมแป๊บหนึ่งครับอีก3วิเท่านั้น re skill มี re skill มีครองแล้วมาโดมหมดโอ้โหเหลือไพโลตัวเดียวไพโลกด re skill ครับแต่ว่าโคนอสมีตัวทองด้วงไปเสกตัดไพโลให้ก่อน re skill โดมอีกครั้งครับแยกล่างตีแล้วยังไง เก็บ1เก็บ2ครับผมเปิดตัวทองตีต่อบะเก็บ3เอา อย่างไงอมาลาฮาร์ดเยอะหรอคนน้อต่อเปล่าเพื่อน เฮ้ยมีของกลับบ้านไหมอ่ะพ่อหนุ่ม โอ้ย ได้ไปกี่ตัววะเนี่ย2ตัวเองมาโถเอ้ยนึกว่าจะได้คิวเยอะ <laughs> อ๋อลามีเกิดไงเฮ้ยเอาโดนเสกเฮียแล้วคืนเขาไปเฮ้ยเอาแล้วครับเกิดมาฮะผมมีของอยู่บอสมิตันคูณ3ไปบอมบ์เดียนันตีเออเหอตายครับซ้ายมาตีอมราเจอเสกสวนอีกแล้วโอ้โหบอมบ์เดียนได้2ตัวครับเหยียบไฟตาย ไม่ไหวไม่ไหว อ๋อมันมีเสกไงมันมีเสกกันทั้ง2ตัวเนี่ยไอเนี่ยมีรี skill ด้วยเนี่ยเข้าไปมันโดนเสกมันก็ตายอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่มีโดมไม่อยากเข้ามั้ง ไม่มีตัวทองไม่อยากเข้าครับไม่ได้เล่นแน่นอนเพราะว่ามาลาก็ stun ได้ไพโลแบสมิธ stun ได้ทั้ง3ตัวไม่มีตัวทองนี่ไม่ได้เล่นแน่นอน อ่ะตอนนี้ดูมชาร์จ5แล้วครับ ก็เก็บมือสายฟ้ามาก็ได้เป็นไฮเปอร์คาวก็ได้แล้วนะ ก็มีแยกล่างตัวทองรี skill ดูมนะครับแล้วก็ น่าจะมงกุฎสายฟ้า สวยงามเลยครับนี้ damage 574ความไวก็มีนี่ไงแยกล่างกับมงกุฎสายฟ้าก็ ถือว่าไว ประมาณนึงแล้วล่ะนะ มีตัวทองไว้กันนะครับรี skill ไว้รีโดมนะครับ damage ดูมอันเดียวก็เหลือเด็ก นะฮะดูมอันเดียวได้ไม่350แล้วเนี่ย ไปพกอมมาชุม แต่ว่าเราเหลืออีกทางเดียววะ ในดูพวกไหนนี่ <laughs> ไปว่ามันในซ่าเราไปล้ามันทำไมอะเพื่อน เอาไม่ว่ากันไม่อันตีจะไม่ตาย เอานินจา นินจาจัดโอ้โหร่างปลอมมันอึดจังวะ ระเบิดยังไม่หายไปอีกเหรอวะ
ระวัง
ด้วง ระวังสะดุดต่อ
ถอยไป
ได้ลูนวอล์กอยู่ มาเดินตามให้อยู่เนี่ยอุ้ยฝ่ายเราไม่มีใครมีวินวอล์กมันไม่หวอนฟ้าหรือมันไม่พกถุงหรอกนะเดินตามแบบสบายใจ ตอนไหนไม่มีวอล์กผมโคตรดีใจเลยนะ ขี้เกียจพกถุงพกวอดฟ้า <laughs> ไม่มีใครมีวอล์กเลย เล่นแบบสบายใจหน่อย มาฮะดวงเสไปก่อนครับโอ้โห แล้วรถเกาะ คนอตีแบบเดียวแตกครับผม19คิวไปแล้วครับเปิดตัวทองมายังไงแยกล่างตี ดวงตันสวย เกิดไหมหนึ่งชีวิตครับผมรอเลยตอนนี้มีโดมอะไรยังไม่โดมเอ้าดึงกลับมา20เอาแล้ว นั่นแหละ บอกเลย <laughs> บอกแล้วจนมามีปืนให้อะไรมันไม่ให้ให้ดูมัน เป็นเรื่อง <laughs> เฮ้ย ยังไงนินจา หลังๆเงียบเลยนะเพื่อน ตอนนี้เราได้ไป2ป้อมเองอะทุกคน เฮ้ย อีกทางเดียวอะมันอาจจะลอยได้ก็ได้นะครับนินจา ป้อมบนทางเดียวเอง ลอยไปวัยรุ่น เปลี่ยนของเหรอ โอ้ยระเบิดไป1ชุดนะครับไม่เป็นไรมันสลับกลับมาเติมเลือดเต็มแล้ว นินจาก็แยกร่างวิงโบโนโซนพีเคตัวทองครับแล้วก็ รองเท้า อ่ะพร้อมยังครับโคนอส skill ทุกอย่างพร้อมแล้วไป เอาบ้านคืน ไพโลจอกอะไรกิมมอไพโลก็ full แล้วเหมือนกันนะเนี่ย เซไก่พีเคจอเวทรี skill กิมมอนะฮะ จะได้แล้วล่ะน่าจะ42นาทีแล้วทุกคนของมันจะท่วมหมดแล้วอุ้ยอีแบสมิธเสกอีกเหรอวะ อ๋อเสกอยู่แล้ว โอ้โหลาฮา3ลูกเลยเหรอวะ ทำไมออกฮาเยอะวะ มาแยกล่างแล้วเบ๊เบ๊เบ๊วืดหรอรี skill ยังไงยังไม่ได้รีครับ รีไหมรีไหมอุ้ยโดนคูณ รีไหมเพื่อนอ้าวโดนเสกอีกเอ้ยรีเหอะเดี๋ยวจะตายก่อน จึงอ้าว22มารีสู้ต่อเลย สองตัวนี้เป็นตัวตีใกล้พอดีครับโดมไปมันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน หรือ มันก็ช่วยเพื่อนมันไม่ได้หรอก รีเลย กาดีบอกเดี๋ยวเดมให้ไพโลโอ้โหไพโลตัวอันตราย ไพโลมาครับโคนอสรีมาจึงเรียบร้อย ผมไม่ได้คิวว่านี่มาเหลือลาตัวเดียวโอ้โห ไอเฮียหา3ดอกฮาร์ดแล้วไง ไป ออกขี้แม่งเลยฮาร์ดเยอะๆอย่างนี้
บุกผ้าเดียว
เอาแล้วไพโลหลุดโอ้โห
พังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ไม่รู้หลุดหรือออกนะครับผม โอ้ยดูมชา10ครับตอนนี้ ตั้งแต่มันเอาของนินจามายังไม่ตกเลยได้คิวทั้ง10ตัว
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เอาละครับผมบาแลกกลาง
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
มาสวยได้บาแลกกลางคืน
แผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โคนอนน่าจะรี skill ไปเลยนะเพิ่งจะไปรีตอนใช้ไอ้รี skill จะได้ลดเวลาไปเลยไง แต่ก็มันก็ลดอยู่ดีนะเพราะว่า มันบวกเวลา เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> คือมันสมมติว่า cooldown 1นาทีมันก็บวกไป60 60บวกอีก3อะไรประมาณเนี้ยเป็น90วิ ก็เหมือนกันแหละน่าจะเท่ากันยกเว้นมันจะ cooldown เกิน limit อ่ะกดก่อนก็คุ้มกว่านะครับ210วิ เกินป่าวะไม่เกินหรอกมั้ง อันนี้140นี้75โอ้ยเกินละ210กว่า เรื่องมันแล้วกันเฮ้ยนินจาหลอยโอ้โห
ชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
นินจาคิดไม่ซื่อเอาหน่อยเว้ย บอมบ์เดียน ulti มาครับ บอมบ์เดียนไม่มันตัวทองไง จึง ตัวทองต่อให้มีคาถาฟ้านะครับ damage ก็ไม่เข้าตัวทอง ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ปกติฮีโร่ที่เป็น damage เวทเนี่ยเวลาเอาคาถาฟ้ามันต้องเข้าตัวทองนะ อย่างเช่นวิสเลอะไรประมาณเนี้ย แต่บอมบ์เดียน ulti ไม่เข้าตัวทองวะ เพราะอะไรวะ อะไรอ่อนๆมาต่อหน้าดิ อยากโดนงัด <laughs> นินจาเปลี่ยนแผนลอยไปดวงกันเลย ยั่วยุมันนะครับผม ออกไปเลยฟอร์ดวูฟ
The virtues stand strong.
จึง กันไปบอมโอเคบอมไปเนี่ยเฝ้าบ้านไปเพื่อน อ่ะคนนอนรอรีสเกลอีก60 วิแล้วกัน รอให้นี่ <laughs> อุ้ย ทำไมเลือดมันอุ้ยเลือดเยอะแต่แม่งเหมือนบางๆวะ มันใช้ skill อ่ะมันใช้เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมฮะวะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ดูดิ จึงโอ้โหต่อให้เลือดเยอะมันก็ใช้ skill มันก็เหลือน้อยครับ นินจาอร่อยอ่ะเพื่อน โหลานี่แพ้ทางไอ้ตัวนี้นะ โซซิลเลอร์เอ้ยไม่ใช่ โซริปเปอร์อะโซอะไรวะ โซที่มันสับหัว ulti เลือดน้อยอะ อย่างไงเลือดเยอะขนาดไหนมันใช้ skill เลือดมันก็เหลือต่ำกว่าครึ่งอยู่ดี โซริปเปอร์สับไปเตะ มา จึงเห็นไหม skill แม่งโคตรเปลืองเลือด เฮ้ยทีเดียวโอ้โหอ้าวตายว่ะตายโอ้โหเอาแล้วคืนเข้าไป เอาเวลาเก็บแล้วตาย ชิปหายเลี้ยว โอ้โห จบเลย จบแล้วโอ้โห ตายแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยลาได้ดูม แล้วเลยโหย damage 700นะฮะเลือด 5,800 เฮ้ย รี skill มันติด cooldown อยู่อ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ คนนอนได้กระทาฟ้าแล้วนะครับ สวยแล้ว เดี๋ยวทำดูดหมูให้ครับกะดีบอก ดีนายนะ อ้าวไพโลหลุดครับผมไม่รู้หลุดหรือตั้งใจออกนะ แต่หลุดซับเหลือ4-5ครับผมตอนนี้ โอเค ก็ พอสู้ได้อยู่ ไพโลมันมีเสกมันรี skill มันก็ตัวสำคัญอยู่แล้วทุกคน ยังไงมันก็ทำประโยชน์ให้กับทีม มันหลุดไปก็เหมือนแขนขาดแขนหายไปข้างหนึ่งนะ มันก็เหมือนจะเล่นดีด้วยมั้ง คิว11ตาย11นะครับ ก็เห็นมันดักเก็บโคนอสได้ตลอดอะ ดักเสกอะมา ซื้อเองครับโคนอสนี่มีตังค์ซื้อเองก็ได้ ซื้อดูมมาเลยนะครับของมันเคยมีดูมไงก็ซื้อเองแม่งเลย ออกคีเวล4มาตีลามันเลยเนี่ยเฮ้ยลาขายฮาร์ดไปลูกนึงเหรอหาขายทำไมอะเพื่อน เลือดเยอะไปเหรอ เหลือ2ลูกอะฮาร์ด นะไม่เป็นไรฮะซื้อเองก็ได้ อันนั้นก็คืนเข้าไป จึง ลังปลอมครับ เปลี่ยนของมั้งน่าจะเปลี่ยนของอ่ะทุกคน โอ้โหไม่มีรองเท้าเดินโคตรช้า <laughs> โอ้โหเดิน290ไล่ใครเขาทันนะเพื่อน มาครับตีคองฮะตัวที่3แล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้มีกล้วยแล้วล่ะ เอาเป็นบูสวาร์ปนะครับ
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของกาเรตเบลด้วยครับ
ขายฮาร์ดเป็นบูสวาร์ป ออกเสกด้วยนะครับลาโอ้ยไม่น่าจะใช่ครับน่าจะเสกของไพโลแหละ เสกของไพโลเนาะ โอ้มีเงิน 7,400 นินจามี 5,000 บัสมิหมดเกิดแล้วนะครับแต่ลากับนินจายังมีอย่างละ2เกิด จังเก้น2นะฮะ อ่ะมาครับผม ไหวหรือเปล่า ดูมของเราก็มี แต่เนี้ยมันไม่มีชาร์จไงมัน300 damage อ่ะ อันที่มีชาร์จนี่400กว่าบางเนี่ย410ต่างกันตั้ง110 damage เยอะนะ110 damage โคตรเยอะเลยบอกเลย อันนู้นมันดีกว่า ไม่เป็นไรครับผม ได้ดูมา ให้ต่อชีวิตก็ดีแล้ว ถ้าไม่ได้ดูนินจาอาจจะแพ้ไปแล้ว <laughs> ได้มา damage ค่อยถึงหน่อย อันนี้ทางป่าใหญ่เลยครับ มาตรงข้ามอบนแล้วครับผม อีกทีหนึ่งดีนายไม่เอ่ย แม่งมาลอยจึกหนึ่งก็แตกอะ มาน่าจะตัวปลอม มันมาลอยแล้วจึงนั่นไง
เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
<laughs> โอ้โหร่างปลอมโคตรอึด ไม่ร่างปลอมยังรุมกันจนเหนื่อย มาโคนอสกดเหตุครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อม โดมยังเวอร์จินอยู่นะฮะ ใครถือคองวะนินจาเปล่าวะ นินจามีคองครับไปดิเพื่อนรอลายเอ้า ลาขายฮาร์ดออกเป็นเสื้อน้ำแข็งนะฮะ แล้วออกฮาร์ดมาทำไมแต่แรก3อันแล้วมาขายทิ้ง ขาดทุนทีละ 2,400 นะ2อัน 4,800 <laughs> คนมันรวย เอามาครับเบเอา เปิดตัวทองฮะคนน้อยยังไม่โดมยังไม่โดมตัวทองเฉยยังไม่โดมแล้วอุ้ยนินจาดึงเชือกหลบโดมไปได้ครับผมเรียบร้อยดังเก้นอย่างไงอะเพื่อน สไลด์กลับบ้านเติมเลือดก่อนนะครับ นินจายังรอดอยู่ครับตอนนี้ ป้อมนอกแตกไปแล้วครับบัสมิธมาตันคูณ3
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
ฝ่ายตรงข้ามตายไป2ครับ โอ้ยนินจาฮาคอน ทำไมใครแยกล่างเหรอ เหลือ4ตัวด้วยวะ จึงโอ้ยตีโคตรแรงนินจานินจานินจาอือหือ ขนาดกาดีมีกันเวทนะยังเอาไม่อยู่อ่ะ มาครับโอ้ยโดนเสกมา ตายเอาเหลือนินจาตัวเดียว ยังไง ตึงวะ เลยเชื่อมต่อเข้ามาดูการเล่นของใครวะ อ๋อของนินจานะครับ ไพโลเปล่า <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะก็ยังเดฟ ป้อมบนไว้ได้ครับยังไม่แตก ยังไงฮะสวนกลับได้ไหม แล้วเวลาก็ผ่านไปโคตรนานครับผม <laughs> อ่ะขนมข้ามก็ได้เกิดกันหมดแล้วนะ พร้อมจะมาเอาบาร์สุดท้าย พี่แชงบอกว่าปักฟ้าดี อ้าวพี่แชงมีดูเหมือนกันเหรออ๋อ ดูมน่าจะเก็บมาจากกามาลานะครับผม ฟ้าไม่มี มาฝ่ายตรงข้ามกำลังขึ้นมาครับ ขอนอสสไลด์มาแล้วโดมแยกล่างเอานินจา นินจาแตกไปก่อนนะครับตอนนี้ รีสกิลแล้วโดมอีกทีนึงโอ้โหกดตัวทองครับแบสมิธทำอะไรไม่ได้เข้ามาโดนโดมอีกมาโอ้โหแล้วบอลนี้เก็บไป3ลามีเกิดอันตีครับ เบง ไปทีเดียว จึง <laughs> เก็บไป4ฮะเก็บคนเดียวหมดทีมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเหลือ4ตัว ไม่อนายเหลือแค่4ตัวนายไม่ได้ อ่ะก็ได้ดูมชาร์จมาอีก5นะครับนี่ของตัวเอง ของนินจาอยู่กับวิชั่นแฮก แล้วก็มีการซื้อเกอร์นะครับจากมาลา เด็กคนเดียวไหวป่ะเพื่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจึง
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียว
โอ้โหตายครับ
มึง
30ตัวไปแล้ว
แทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยแผงหลังกำลัง
เอ้ยเอาเอ็นเลยว่าอ้าวเอาเอ็นเลยครับไม่เอาโอ้โห3ทางกันอย่างว่าทุกคน อยู่โคตรไกลยังอยู่ป้อมนอกอยู่เลยอะเอาเอ็นไปเลยครับจังหวะนี้มีดูมอย่าไปกลัว อ้าว
ซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เรียบร้อยฮะนินจาบอกว่าอะไรวะปากแซบ อ๋อมึงยังกล้าพูดอีกเนาะหายไปไหนบารมีดาบทองกูเฉยๆไอ้หมา <laughs> นั่นแหละเพราะดาบทองมึงแหละจึงชนะ <laughs> เรียบร้อยกลับมาชนะได้ครับผม30ตัวสวยๆก็ไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีเพจได้ที่โลไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะไปแล้วครับบ๊ายบาย